อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
กับสวัสดีสวีดาทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับโอ้ยเสียงไลน์พี่เด้งพอดีโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่นะครับผมที่มาในเกมนี้ละกันนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าถ้าไม่เติมก็น่าจะขึ้นอันดับ top top ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแข่งกันทางเซิร์ฟเลยโอเคซึ่งกิจกรรมนั้นก็คือตรงนี้เลยนะครับผมมาครับผมเข้ามาดูเลยละกันนะผมรูปตรงนี้นะครับ มันคือรูปภูเขาหรือเปล่าทุกคนนี่เลยนะครับผมเหมือนจะเป็นการต่อสู้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นจำนวนด่านไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งเราสามารถดูอันดับได้ตรงนี้นะครับนี่เลยนะจ๊ะอันดับของเราเนี่ยผมอยู่ที่สามร้อยหกสิบสี่อันดับเลยนะครับโอ้โหโคตรจะไกลซึ่งอันนี้คือจำนวนด่านที่ผมไต่มานะครับผมได้ลองไปเล่นละหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้ผมก็ตีไปถึงด่านที่สี่สิบเก้านะครับซึ่งเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีบอกหมดเลยโอ้ซึ่งแต่ละคนนี่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับผมสายเติมดุๆทั้งนั้นนะครับแต่ละคนนี่แบบ วี ไอ พี หกขึ้นแน่นอนนะครับผมเติมดุจริงๆมาและวิธีการเล่นนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาไถแบบมั่วๆให้ทุกคนเลยละกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะพูดถูกอะไรบ้างละกันถ้าผมถ้าผิดประการต้องกราบขอโทษด้วย ซึ่งของอย่างแรกเลยละกันนะครับผมถ้าเราติด top นะครับนี่เลยจะได้ตั๋วสุ่มนะครับผมสิบใบฟรีๆเลยนะครับผมโอ้สุดยอดและรวมถึง สามพัน เพชรด้วยนะครับผมแล้วก็หินโหยสีทองอยากได้หินที่สุดแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นอันดับของเรานะครับผมถ้าติดอันดับที่สองร้อยถึงสามพันนะครับผมจะได้ตั๋วสุ่มสามใบนะครับซึ่งผมว่าทุกคนถ้าเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับน่าจะได้อันนี้อยู่แล้วแหละนะไอ้สองอันดับเนี้ยไม่สองร้อยก็สองร้อยหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้เติมนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละซึ่งการไต่ด่านนะครับผมนี่นะครับมันก็จะมีบอกมาเลยนะครับว่าเราไต่ถึงด่านไหนจะได้ของอะไรบ้างนะครับผมนี่ก็จะมีบอกมาเลยนะครับคือเยอะมากเลยนะครับซึ่งตั๋วเนี้ยนะครับผมมันทำอะไรได้นะผมก็คือตั๋วไว้สุ่มนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมาในเกมนี้ละกันนะครับผมก็คล้ายๆกับตัวละครเพิ่ม rate drop ละกันนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูละกันนะครับว่าคือยังไง นี่ผมเข้ามาที่ดารุมะเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่นะครับมันจะใช้ตั๋วสุ่มแบบนี้เลยนะครับที่เราได้มาฟรีนะครับแล้วก็จะมีของ drop เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชร สองหมื่น นะครับหรือว่าจะเป็นอาวุธสีแดงนะครับแล้วก็หินสีทองนะครับผมมีหมดเลยและเราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับผมสี่ธาตุเลยนะครับผมมาดูได้หมดเลยนะครับเห็นไหมซึ่งแต่ละตัวพวกนี้ก็มีตัวละครเก่งอยู่นะครับผมอืมใช่ว่าไม่มีนะฮะซึ่งปีศาจก็มีนะครับแต่ผมไม่เอาครับผมเอาตัวนี้ก่อนละกันมา ซึ่งก็จะมีสุ่มฟรีรายวันนะครับผมให้ทุกคนสุ่มกันนะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะจ๊ะเห็นไหมและของเขาจะ drop ได้ประมาณนี้ละกันซึ่งเราสามารถดูของจำนวน drop ได้นะผมว่ามีอะไร drop บ้างในตู้นี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมนะฮะตู้นี้ก็มีของ drop เยอะเหมือนกันนะจริงๆและ drop ก็ไม่ได้แย่นะครับผมถ้าเราได้สีทองก็ถือว่าดีแล้วแหละเออซึ่งตัวละครที่เราเลือกนะครับผมจะมีโอกาส หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในการเพิ่ม rate drop มานะครับแล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะครับผมแล้วก็เพชร สองหมื่น โอ้โหดุๆนะฮะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะครับผมเราสามารถนะครับผมเติมซื้อได้นะครับผมตั๋วสุ่มหรือเราสามารถเอาตั๋วสุ่มนะครับผมมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับนี่เลยซื้อแบบใช้เพชรซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรได้ห้าใบซึ่งซื้อได้สี่ครั้งนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าซื้อได้รายวันหรือว่าซื้อได้แบบตลอดเลยนะครับซึ่งถ้าซื้อได้รายวันก็ตกเท่าไหร่นะประมาณ หกพัน ป่ะ หกพัน เพชรนะครับได้ยี่สิบใบแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งเอาตรงเลยแล้วกันนะครับผมผมว่าน่าจะมีการันตีอยู่แล้วหรือเปล่าตู้แบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามากับ กับอีเวนท์ที่เราพูดถึงเมื่อกี้หน่อยแล้วกันครับผมค้างคานะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมตั๋วสุ่มเมื่อกี้ก็สามารถไปทำเมื่อกี้ได้แล้วกันนะฮะซึ่งนะครับเราสามารถเล่นได้สิบครั้งต่อวันเลยแล้วกันนะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าอีเวนต์เนี้ยมันเล่นได้แค่สิบครั้งหรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเล่นได้สิบครั้งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมีบอกมาครับผมที่ตรงนี้เลยนะครับผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งก็เลยเหลือเก้าครั้งนะครับ รวมถึงนะครับเราสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆได้หรือว่าส่งความช่วยเหลือจากเพื่อนๆได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมส่งไปเลยครับ เราสามารถส่งได้นะครับผมนี่เลยนะครับกดไปเลย ปะแล้วมีกดแบบว่าเชิญแบบว่าส่งด่วนด้วยนะครับผมไป ส่งไปครับผมส่งเชิญไปให้หมดครับเอาพลังดุๆมาครับผมส่งไปครับส่งไปครับส่งช่วยเหลือไปหมดเห็นไหมครับผมเราก็ได้เพชรมานะได้เงินมานะผมเมื่อกี้หนึ่งหมื่นนะครับผมก็เท่ากับว่าเราส่งไปก็จะได้มาเองนะจ๊ะและสามารถช่วยเหลือได้นะครับผมสูงสุดสามคนนะครับผมนี่เขามีบอกด้วยนะครับผมว่าช่วยเหลือได้สามคนนะฮะซึ่งการช่วยเหลือนี้เหมือนจะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถส่งได้สามครั้งนะครับผมนี่เลยนะครับมีบอกและรายวันนะครับผมเราตีอันนี้รายวันนะครับมันก็จะสามารถได้รับตรงนี้นะครับผมห้าสิบเพชรแล้วก็หินปลุกขั้นนะครับผมสองร้อยหินนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับโอเคเราไปตีดูหน่อยละกันนะผมว่ามันตียังไงนะครับซึ่งเงื่อนไขเกมนี้นะครับผมหรือว่าวันนี้นะครับก็คือเราต้องมีธาตุน้ำนะครับผมสามตัวละครด้วยกันซึ่งผมบอกเลยว่าธาตุน้ำผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับดูดิดาวผมยังง่อยๆอยู่เลยนะครับผมส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ธาตุลมนะฮะต้องขอโทษด้วยไปเล่นให้ดูคนดูหน่อยละกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายกับที่เราเคยเล่นเลยนะครับผมเป็นการแจก buff นะฮะเราสามารถเลือก buff ของเราเองได้นะครับนี่เลยนะครับเป็นการโจมตีไปนะครับผม เห็นปะก็ถือว่าดีนะครับผมทำให้เราไต่ด่านได้เรื่อยๆนะกันนะครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งสิบครั้งหรือว่าหมดอีเวนต์สิบครั้งนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคถ้าผมรู้เดี๋ยวผมก็จะปักหมุดให้แล้วกันเป็นความคิดเห็นให้แล้วกันนะครับโอเคก็จะเป็นการต่อสู้แบบนี้เลยแล้วครับผมธรรมดานะครับผมไต่ด่านไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะครับไปสับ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 นี่สับสับไปนะครับผมหนึ่งทีแล้วก็ เต้นโชว์ไปหนึ่งทีทำ damage ด้วยสับสับไปครับผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะผมไม่ได้ปั้นตัวธาตุน้ำนะครับผมต้องกราบขอโทษจริงๆซึ่งถ้าเราไม่อยากดูเราสามารถ skip ได้ผม skip ไปละ แล้วก็สามารถเลือกของพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมเห็นไหมดีมากๆเลยครับผมกดข้ามไปรัวๆนะครับโอเคตัวเราเหลือสองตัวแล้ว โอเคผมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะผมเขาจะบอกเรานะผมว่าเราอยู่ที่ด่านเท่าไหร่นะครับผมและตอนแรกอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะมีบอกหมดเลยคือเมื่อกี้มันจะมีบอกใช่ไหมทุกคนตอนเราเล่นจบนะครับว่าพอเราจบปั๊บเนี่ยเรากดใหม่อีกรอบนึงนะครับมันจะเจอด่านที่เท่าไหร่และตอนนี้เราถึงด่านอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมมันก็จะมีบอกหมดเลยซึ่งแม่งโคตรยากเลย <laughs> โอเคครับผมซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็บอกเลยว่าสุดมากๆเลยนะครับผม <laughs> แม่งไม่ได้ปั้นตัวธาตุน้ำไอเวนเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าอีกเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆละกันนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่สองนะครับผมของกิจกรรมนะฮะเราก็ได้รู้อะไรมากมายนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับผมเราจะเล่นได้วันละสิบครั้งนั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมคือบอกไว้เลยนะฮะว่าตีกันมันแน่นอนสิบครั้งต่อวันรวมถึงนะครับตรงนี้นะครับผมเงื่อนไขของการเข้าต่อสู้นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวันแรกนะครับผมก็จะเป็นธาตุน้ำสามตัววันนี้จะเป็นแค่ปีศาจสองตัวละครนั่นเองนะครับเออและพอเราเล่นด่านถึงด่านที่สามสิบด่านที่สี่สิบด่านที่ยี่สิบนะครับมันก็จะมาบวกกับด่านที่เมื่อวานนะครับผมที่เราไปถึงนะครับอย่างเช่นเมื่อวานถึงด่านที่สี่สิบวันนี้ถึงด่านที่ห้าสิบสี่เราก็จะมาบวกกันนะครับผมได้เก้าสิบสี่อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะซึ่งก็จะมีในกิจกรรมทั้งหมดอีกตอนนี้นะครับผมอีกห้าวันนะครับผมก็น่าจะถึงได้ประมาณสักสองร้อยอยู่นะครับผมน่าจะได้อยู่นะครับและก็ต้องมาแข่งกับคนในเซิร์ฟนะครับผมว่าเขาจะได้ด่านที่เท่าไหร่เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเออซึ่งก็จะมีได้รับตรงนี้ได้ทุกวันนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถกดรับได้ทุกวันนะครับผมไม่ได้แค่รอบเดียวนะฮะและรวมถึงตรงนี้นะครับผมไอ้ที่บวกสามสิบพลังโจมตีนะครับผมบวกเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมติดด่านหนึ่งนะครับผมพอมี buff นี้นะครับผมเราก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่ยากครับผมแค่เรากดส่งไปเรื่อยๆนะครับผมส่งส่งส่งไปนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีสามคนนะครับผมมาเป็นเพื่อนเรานะครับผมให้เราได้ buff พลังโจมตีเพิ่มนั่นเองนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันที่สองนะครับผมแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.